สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกท่านตอนนี้ตีเองก็อยู่ถึงรถระหว่างประเทศเนาะรถอะไรเพิ่นเรียกว่ารถบัสรถทัวร์รถบัสละค่ะทุกคนเนาะรถระหว่างประเทศค่ะรถก็ค่ะจากไทยไปลาวนะคะวันนี้35 บาทค่ะพี่ๆ FC ทุกท่านและจากลาวมาไทย30 บาทนะคะก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวมาเลยนะคะชมบรรยากาศบนสะพานมิตรภาพไทยลาวไปพร้อมๆกันเลยจ้าพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ พี่ๆ FC สังเกตเห็นไหมฝั่งนี้คือขาออกจากไทยสู่ลาวนะคะจะพาชมบรรยากาศบนสะพานลอยจะแตกต่างจากลาว จากขาไปและขากลับต่างกันยังไงเนาะจากลาวมาไทยจากไทยไปลาวจะมีความแตกต่างกันอย่างที่ไหมรถส่วนตัวฝั่งไทยนะคะฝั่งลาวโอ้โทษทีค่ะ รถส่วนตัวฝั่งลาวนะคะจะข้ามมาไทยค่อนข้างเยอะมากนะคะโดยเฉพาะวันหยุดนะคะอย่างเพื่อนบอกว่าวันเสาร์ที่แล้วนี่โอ้ยรถติดกันยาวนะคะแทบจะไม่มีที่จอดรถนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ นะคะบรรยากาศนะคะอันนั้นจะเป็นฝาขาออกจากลาวสู่ไทย ส่วนนี้จะเป็นขา เข้านะคะขาเข้าลาวนะคะออกจากไทยสู่ลาวนะคะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะอันนั้นจะเป็นรถระหว่างประเทศหรือว่าระหว่างสะพานนี่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถลาวนะคะทุกคนป้ายเหลืองๆนี่เป็นรถลาวทั้งนั้นนะคะข้ามจากลาวไปไทยค่อนข้างเยอะเลยค่ะป้ายขาวๆนี่เป็นรถไทยหรือรถลาวนี่น่าจะเป็นรถไทยนะคะทุกคนป้ายขาวๆนะคะ ไอ้ป้ายเหลืองๆนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้ายเหลืองๆก็จะมีทั้งรถปิกอัพรถเก๋งเนาะอันนี้คือฝั่งขา เข้านะคะจากลาวไปไทยนะคะทุกคนอันนี้จะพาชมบรรยากาศฝั่งขาเข้าเนาะ ฝั่งขาเข้าจากลาวไปไทยนะคะอันนี้ทางรถที่ตีวิ่งอยู่นี่จะออกจากไทยสู่ลาวนะคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินชมบรรยากาศตากแดดนะคะทุกคนบนสะพานมิตรภาพไทยลาวตอนนี้เราก็ใกล้ๆเข้าถึงด่านฝั่งลาวกันแล้วเข้าเขตแดน ลาวกันแล้วนะคะ ย้ำการขับรถเนาะ การขับรถถ้าใครที่เอารถมาเที่ยวในลาวนะคะการขับรถจะแตกต่างจากฝั่งไทยและใครที่เอารถจากลาวไปไทยก็จะแตกต่างกับการขับรถจาก ฝั่งลาวนะคะลาวขับขวาไทยขับซ้ายนะคะแต่การเดินจะแตกต่างกันนะและทางไทยนี่เดินจะสวนทางกับ ทางรถนะคะทุกคนเดินสวนทางกับทางรถบางครั้งตีเองก็สงสัยเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าตีเองก็ไม่ค่อยได้สังเกตเนาะทีนี้แฟนพาตีเดินทีเนี้ยตีก็เลยเอ้าทำไมเดินสวนทางกับรถนะไม่กลัวรถชนหรือไงแฟนก็เลยว่าเวลาเราเดินสวนทางกับรถอะ เราจะเห็นรถคันที่มาข้างหน้าเราจะได้หลบหลีกทันอย่างเงี้ยแฟนอธิบายแบบนี้นะคะทุกคนอ๋อตีเองก็เลยโอ้แล้วก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะตอนนี้เราก็มาถึงด่านฝั่งลาวกันแล้วนะคะใครที่มาขับรถทางฝั่งลาวอย่าลืมขับเลนขวานะคะขับเลนขวาเดินขวานะคะพี่ๆทุกท่าน ขับเลนขวาและก็เดินทางขวานะคะ นะคะตอนนี้เรามาถึงด่านกันแล้วนะคะขาเข้าก็ บรรยากาศก็คนไม่ค่อยเยอะหรอกนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะตอนนี้ ก็ชมบรรยากาศฝั่ง ขาออกจากลาวสู่ไทยนะคะคราวนี้ว่าจะแตกต่างจาก ลาว ไทยมาลาวไหมหรือว่าจะต่างจากลาวไปไทยไหมนะคะทุกคนอันนี้จะมีบรรยากาศอย่างไรเราจะดูรู้เลยว่าอยู่บนสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะบนสะพานจะมีบรรยากาศอย่างไรและตอนด่านขาเข้าฝั่งไทยจะมีบรรยากาศอย่างไรนะคะทุกคนนะคะรถออกไปนะคะรถส่วนตัวจะวิ่งกันออกไปแบบนี้นะคะทุกคนเนาะส่วนใหญ่ก็คนลาวที่ไปเที่ยวไทยนะคะส่วนใหญ่เพิ่นจะเอารถ ส่วนตัวไปมากกว่านะคะเพราะว่าอะไรรถถ้าพูดถึงเส้นทางนะคะส่วนใหญ่เขาจะใช้ ทางฝั่งไทย ลัดจากเวียงจันทน์ไปก็แล้วกันผ่านหนองคายออกสู่มุกดาหารอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆสิงห์ท่านเนาะจะมีหลายช่องทางในการออกจากด่านนี้ทะลุออกด่านโน้นนะถนนฝั่งไทยก็ น่าขับรถเที่ยวด้วยนะคะทุกคนแต่การขับรถทางฝั่งไทยฝั่งลาวก็อย่างตีบอกแล้วว่ามันแตกต่างกันเราต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีในการขับรถไปฝั่งไทยนะคะถึงแม้ว่าถนนเพิ่นจะดีแต่เพิ่นก็มีระเบียบกฎหมายของเพิ่นเนาะนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่บนสะพานลอย สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะคะจากฝั่งลาวมุ่งหน้าสู่ฝั่งไทยนะคะจะมีบรรยากาศแตกต่างกันอย่างไรนะคะทุกคนนู่นอันนี้คือน้ำโขงนะคะอันนี้คือน้ำโขงที่กั้นระหว่างไทยกับลาวแต่กั้นใจไทยลาวไม่ได้นะคะไทยลาวอยู่ใกล้กันเนาะพี่ๆจริงท่านสายเลือดแทบจะเป็นสายเลือดเดียวกันเฉพาะบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคะทุกคน บรรยากาศฝั่งขาเข้าฝั่งลาวนะคะจากไทยสู่ลาวส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกสินค้าเห็นไหม จะเป็นรถบรรทุกสินค้าวิ่งผ่านไปนะคะถ้าเป็นรถเก๋งรถปิกอัพนะคะประเภทรถส่วนตัวนี่ก็จะเป็นรถป้ายเหลืองจะเป็นรถคนลาวกลับมานะคะทุกคนจากการไปเที่ยวอย่างเช่นไปเที่ยวอุดรไปเที่ยวหนองคายหรือกลับมาจากมุกดาหาร มา หนองคายอย่างเงี้ยหรือว่าหลายๆคนก็ไปเที่ยวถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวในไทยนะคะคนลาวไปเที่ยวไทยส่วนมากจะไปเที่ยวห้างนะคะเพราะห้างไทยเนี่ยไปซื้อของนะคะทุกคนถ้าพูดตามตรงก็คือไปซื้อของเพราะว่าข้าวของอยู่ฝั่งไทยจะถูกกว่าอยู่ที่ฝั่งลาวน่าอันนี้ก็เป็นรถบรรทุกสินค้ารถบรรทุกต้นไม้นะคะทุกคน ขับเอาต้นไม้ข้ามไปฝั่งลาวนะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นรถตู้ฝั่งลาวรถตู้โดยสารหรือเปล่ารถตู้นำเที่ยวอะไรประมาณนี้แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นรถ เก๋งเนาะเป็นรถเก๋งบรรยากาศฝั่งจากลาวจากไทยไปลาวนะคะส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกสินค้านะคะทุกคน สังเกตเห็นไหมความแตกต่างเนาะจะเห็นเป็นรถบรรทุกสินค้าแต่ จากลาวมาไทยส่วนใหญ่จะเป็นรถส่วนตัวเนาะเป็นรถส่วนตัวเป็นรถเก๋งรถปิกอัพนี้ค่ะทุกคนดูค่ะอันนี้คือความแตกต่างนะคะทุกคนความแตกต่างระหว่างฝั่งขาเข้าฝั่งลาวและฝั่งขาออกฝั่งไทยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนอย่างที่เห็นบรรยากาศเนาะบนสะพานมิตรภาพไทยลาวเป็นอย่างไรนะคะนักท่องเที่ยวก็เดินตากแดดกินลมชมวิวชมบรรยากาศนะคะทุกคนระหว่างสองฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาวนะคะไทยลาวนี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศบอกได้เลยว่าน้ำโขงส่วนนี้ก็ลดเนาะพี่ๆ FC ท่านนะคะเพื่อนก่อสร้างอีกแล้วนะคะเพื่อนปรับปรุงอีกแล้ว ทางฝั่งไทยนะคะโดมเพื่อนเรียกว่าโดมหรือเปล่าเนี่ยจุดที่มีรถจอดเยอะๆเพื่อนเรียกว่าอะไรอะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะเพื่อนก็เพิ่งสร้างเสร็จแต่ยังไม่เสร็จ 100% นะก็ยังมีการ ตกแต่งต่ออยู่นะคะทุกคนมาคราวก่อนนะเพื่อนยังไม่ทันได้ใส่หลังคามาคราวนี้ใส่หลังคาแล้วนะคะรถจอดเต็มเลยนะคะมีแต่รถลาวทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนป้ายเหลืองๆทั้งนั้นเลยนะคะ และคนขึ้นรถวันนี้ก็บอกได้เลยแทบจะอัดก๊อปปี้กันเลยค่ะพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะรถจอดกันเต็มเราทำเอกสารผ่านแดนกันไปนะคะรถลาวที่ข้ามไปไทยมีประกันนะคะอันนี้ตีก็ไม่รู้ว่ามีทุกคันน่าจะทำทุกคันนะถ้าไม่ทำทุกคันนี้น่าจะผ่านไปไม่ได้เนาะพี่ๆ FC ทุกท่าน นะคะน่าจะทำประกันทุกคันนะคะเพราะว่าจากที่ตีสอบถามน้องสาวของตีที่น้องสาวได้เอารถส่วนตัวมานะคะก็คือต้องทำประกันไปก่อนน้องสาวตีทำประกันเป็นเดือนไว้นะคะเดือนละ500 บาทนะคะ เดือนละ500 บาทเขาทำประกันกันไว้นะคะ ข้ามไปกี่ครั้งก็แล้วแต่ ต้องจ่ายเป็นเดือนเดือนละ500 บาทค่ะนะคะก็บรรยากาศนะคะบนถนนอยู่ทางมุ่งหน้าสู่เส้นรอบนอกเมืองรอบนอกเมืองหนองคายนะคะพี่ๆทุกท่านอย่างที่เห็นละค่ะอันนี้เพื่อนก็ทำเรียกว่าเกาะกลางถนนกำลังปลูกดินน่าจะทำปลูกต้นไม้ใส่บ้างนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้จะเป็น พื้นปูนไปหมดนะคะเกาะกลางถนนจะเป็น เสาฟืนเสาไฟอย่างเงี้ยค่ะทุกคนและที่นี่นะคะถนนจาก ด่านมิตรภาพไทยลาวมานะคะจะมีเซเว่นนะคะ จะมีเซเว่นเดี๋ยวตีจะพาดูนะคะมีเซเว่นอยู่เซเว่นหนึ่งนะตั้งแต่ข้ามด่านมาค่ะว่ามีเซเว่นไหมมีค่ะ อยู่จุดมีอยู่ด่านน่ะจะมีเซเว่นอยู่เซเว่นหนึ่งนะหลังจากขาเข้าเรามาเนาะขาเข้าเรามาจะอยู่เบื้องซ้ายมือนะคะและขับออกมาเนี่ยค่ะทุกคนขับออกมาตรงนี้ก็จะเห็นเซเว่นอีกเห็นไหมเนี่ยอันนี้จะเป็นเซเว่นอีกเหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะเมืองไทยประเทศไทยเซเว่นกระจายไปทั่วค่ะทุกคนออกจากเขตชายแดนมาก็จะเห็นเลยค่ะอันนี้เพื่อนก็กำลังจะทำถนน ใหม่อีกแล้วนะคะจากขยายจากตรงนี้ก็ขยายออกมาอีกนะคะข้างหน้าก็เป็นปั๊มปตท.อันนี้จะเป็นถนนมิตรภาพแล้วนะคะพี่ FC ทุกท่านจะพาเข้าไปชม ปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยว่ารถฝั่งลาวเรามาเที่ยวจอดชมบรรยากาศพักผ่อนเพื่อจะเดินทางกันต่อเชื่อไหมหลายๆคนนะคะในการเดินทางเนาะจุดประสงค์หลักที่เราจะพักเนาะเดินทางไม่ว่าจะใช้รถใหญ่รถเล็กรถส่วนตัวนะคะส่วนใหญ่เนาะประเภทรถส่วนตัวเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งรถปิกอัพเนี่ยส่วนใหญ่จะแวะปั๊มน้ำมันนะเพราะว่าอะไรถ้าแวะปั๊มน้ำมันแล้วจะมีครบไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะทางปั๊มก็จะมีครบมีหลายๆอย่างให้เราเลือกโดยเฉพาะเข้าไปเซเว่นแอร์เย็นๆนะคะทุกคนไปซื้อขนมนมเนยหรือว่าของอยู่ของกินมีครบนะคะนี่ค่ะรถลาวจอดป้ายเหลืองกันเต็มนะคะโอเคนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ